สวัสดีค่ะ วันนี้พินพามากับช่อง Walk by Pinnee นะคะ พามา Walk ตลาด ตลาดท้องถิ่นในซอยปากเกร็ด เป็นตลาดสด ตลาดนัดตลาดสดตลาดตลาดอะไรก็ได้ <laughs> อยู่ในซอยปากเกร็ดนะคะ วัดกู้ สืบเรื่องมาจากเรามางานช่วยเศรษฐกิจเอา เราก็เลยพามาเดินตลาดว่าตลาดในซอยปากเกร็ดอ่ะเขามีอะไรขายบ้าง แต่มันก็ใกล้กับงานเลยนะเฮ้ยอยากกินกระดูกอ่ะถ้ามาซื้ออ่ะ คือเขาก็มีขายขายขายเพลงหุ้ยหุ้น อันนี้มันเป็นยำหรือเป็นอะไร เป็นยำเหรอ เออ เอาด้วย ไม่เคยมาตลาดนี้นะคะ แน่นอนแหละค่ะจะมาตอนเย็นก็รถก็ติด <laughs> อันนี้เนื่องจากมางานกระตุ้นเศรษฐกิจนะ ของคนปากเกร็ดเมื่อสักครู่อ่ะ ก็เลยพาเลยเถิดมาเก็บตลาดบรรยากาศของคนปากเกร็ด ตลาดที่นี่ใหญ่นะคะ แล้วก็ขายของเยอะมาก แล้วมันก็ติดกับงานตรงนั้นด้วยอ่ะ คนเขาคนก็ต้องจะแบ่งร่างยังไงอ่ะ หรือว่าเขาถ้าเขามากินกันที่นี่อยู่แล้ว เขาก็มาซื้อกันที่นี่ หรือไม่คนที่ชอบความตื่นเต้นก็ไปดูในงาน กระตุ้นเศรษฐกิจนั่นหรอ น่าจะใช่อุ้ยอ้วนฝรั่งไส้สีชมพู วันนี้น่ากินมากเนี่ยอะไรหัวปลาหมึกเหรอ หนวดหมึกเนี่ย อืม ตลาดตลาดเขามีเต็นท์ข้างบนเดินง่ายฝนตกก็ไม่เปียก แล้วก็ ไม่ได้เปิดครบทุกแผงนะไม่ว่า แต่ว่าแต่ละอย่างที่เขาเปิดอ่ะก็คือน่ากินนะ ราคากลางๆค่ะ เนี่ยต้มแซ่บต้มแซ่บเล้งแซ่บเล้งอ้วนซื้อหน่อยดิซื้อให้หน่อย แซ่บเล้งเอาไว้กินพรุ่งนี้ อืม แซ่บเล้งสี่สิบบาท อันนี้เคยเห็นไหมอ่ะเป็นโรตีโอ่งทอด เฮ้ยเก๋ดีอ่ะ ถ้าใครอยากลองต้องมานะแปลกๆดี มีกล้วยทอดก็มีเนี่ยเห็นไหมกล้วยทอด กล้วยทอดอะไรแล้วกล้วยปิ้ง <laughs> สับปะรดแล้วฉัน <laughs> ผักเผือกมีให้เลือกนะขนมด้วย มีครบทุกอย่างเลยอ่ะเดี๋ยวบินต้องเดินดูก่อนว่า ว่าอะไรที่สำหรับบินตื่นเต้นบ้างเฮ้ยเมี่ยงคำยังมีละเคยเห็นมาละตลาดมีเมี่ยงคำ มีข้าวตูด้วยข้าวตูหรือข้าวตังวะข้าวตัง โอ้ย แต่ว่าตกที่กี่โมงอะ ทุ่มหนึ่งแล้ว ทุ่มหนึ่งแล้วคนคนคนเริ่มวายแล้วเนาะทุ่มหนึ่งอะเออ มันปลาทูอีกแล้วปลาทูเดิมกินไม่หมดเลย ใครดูคลิปนะพี่ใบตลาดแยกปู่โพปลาทูนั้นกินไม่หมดเลยนะว่าทำไม ฮะ อ๋อโซนเขาเขาก็คละคละกันนะคะว่าโซนผักโซนของสด เขาไม่ได้ไม่ได้แยกกันเป็นโซนเหมือนตลาดอะไรวะสอรุ่งเรือง ตลาดนั้นเขาจะแยกเป็นโซนนะ เนี่ยค่ะขายค้าค้ากันน้ำปั่นขนมครก ลูกชิ้นทอด โอ้ย แฝงด้วยเครื่องสำอางด้วยอันนี้แปลก มีไข่ ไก่ อุ้ยทำไมเขาวายกันเร็วจังเลยวะทุ่มหนึ่งจริงๆด้วยทุ่มหนึ่งจริงๆด้วยเขาวายกันเร็วเฮ้ยเสื้อตัวนี้สวยอ้วน เสื้อนี้สวย ซื้อมาใส่งานดีไหมด้วยเขาขายแซนด์วิชทอดก็มีค่ะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะข้าวเหนียวมะม่วง ไม่ขายหลากหลายนะถ้ามีแบบ ของครบอ่ะ มาที่เดียวได้หมดเลยนะแต่ว่าขอแซมแซมเอาเหมือนคุณเดินไปเรื่อยๆคุณเจออะไรคุณก็ซื้อ นี่ปลาปิ้งน่ากินมากอะปลาปิ้งอะเนาะ ปลาปิ้งน่ากิน หมูอบโอ่งก็น่ากิน ว่าหมูอบโอ่ง หมูอบโอ่ง เห็ดด้วย อุ้ยน้ำพริกน้ำพริกหมดแล้วอ่ะ อุ้ย หนู เป็นว่ามันต้องชนกับงานไอ้กระตุ้นเศรษฐกิจแน่เลยอ่ะเพราะว่าคนตลาดวายแล้วอ่ะ ปลาอะไรวะอ้วนปลาอะไรวะปลาหม้อปลาปลาหม้อป่ะเขาเรียกปลาอะไรวะ เออ โอเค อันนี้เดินมาซอยที่หนึ่งสองสามเดินมายังไงวะทะลุมาทะลุแวบวับไปวับมา ตอนนี้ก็ขายขายขายค้าเขากันนะคะผัก ของสดผลไม้ เฮ้ย โอ้ย มันจะว่าไปนะมันก็ ต่อให้เขามีเต็นท์อย่างนี้นะแต่มันก็เหมือนอ้าวๆหน่อยหรือบอกว่า หุ้ยมีฟาร์มจิ้งหรีดเลย เพราะจริงๆหลักเขาอยู่ที่นี่บางอ้วนใช่ป่ะ กุกีตะฟาร์ม กีตะฟาร์มค่ะแล้วก็ที่ออกตามงานแฟร์อ๋อหรือว่าหลักๆเขาอยู่ที่ตลาดนี้วะ อันนี้ไม่รู้เรื่องเลยนี่เดาอย่างเดียวเดินไปก็เดาไป โอ้ยมันฮอตน่ะ อากาศมันมันจะดูเหมือนไหลมันก็ไม่ไหลนะมันต้องแล้วแต่บางมุมอ่ะตอนนี้เย็นค่ะตอนนี้ยืนยืนแล้วลมโฟนะตอนที่พี่กำลังเดินไปนี่ลมโฟ ลมพัดโวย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  นี่ปลาทูเห็นหลายเจ้าอยู่ แต่พอเลี้ยวกลับตรงนี้นะเลี้ยวไปด้านซ้ายมือนี่จะเป็นเหมือน feel สองซอยสุดท้ายแล้วบินไม่ได้เก็บรายละเอียดมากนะคะ เอามาให้ดูคร่าวๆว่าตลาดย่านปากเกร็ดอะค่ะซอยวัดกู้ตกเย็นแล้วเขาเป็นยังไงคึกคักไหมเพราะส่วนตัวบินก็ไม่เคยมาตอนเย็นอะ ถ้าไม่ติดว่ามางานกระตุ้นเศรษฐกิจก็ไม่ได้มา อันนี้ก็มีปลาสดให้เลือกเลยนะ มีปลาสดให้เลือกแล้วก็ทำแม่ค้าทำได้เลย โอ้ย วันนี้ไงปลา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 นี่ปลาหมอปลา อุ้ยดูดู ดูอ้วนดูเห็ดเป็นแพเลยอ่ะ โอ้ยฮอตแล้วฮอต อีฉันฮอตแล้ว มีผักสี่อย่างสี่อย่างห้าสิบบาทเองอ่ะทำไมถูกจังอ่ะ มีทุเรียนด้วยเอาสิมียันทุเรียนอ่ะ โรตีก็มีค่ะไม่เห็นโรตีนานแล้วอ่ะ ขนมหวานมีหมดผักเผือกอ่ะ สุดตรงนู้นตรงนู้นเป็นของสดนะ มันสุดแล้วสุดแล้ว แล้วซอยนี้ซอยสุดท้าย ถ้าพ้นจากซอยนี้เลี้ยวขวาไป ซอยสุดท้ายนะคะเขาก็จะเป็นขายพวกของแฟชั่นค่ะเสื้อผ้ากางเกงนาฬิการองเท้าอะไรพวกเนี้ยค่ะนู่นน่ะซอยนู้นน่ะ เดี๋ยวเป็นวนดูให้นิดนึงก็ได้นะ ซอยนั้นแหละค่ะที่เขาจะไม่มีของอื่นแซมเลยก็คือเป็นพวกแฟชั่นเฉพาะเลย กางเกงกระโปรงรองเท้าเนี่ยค่ะกระเป๋า แว่นตา นู่นค่ะ น่ะทั้งซอยเลยนะไปจนถึงตรงนู้นเลย ท้ายซอยนู้นเลยแล้วก็ด้านนี้ เนี่ยค่ะขายแต่เสื้อผ้าเฉพาะเลยอ่ะ เอาเป็นว่าวันนี้เป็นพามาทัวร์ตลาดตลาดสด เขาเรียกว่าตลาดสดอะไรวะ อ้วนขออ้วนเลี้ยวซ้ายหน่อยเดี๋ยวเขาไปเอาปลาหมอให้แม่หน่อย อืม ทุเรียนน่ากินมาก เดี๋ยวไปซื้อปลาหมอก่อน อ้วนผักสี่อย่างห้าสิบอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวค่อยมาดูได้ไหม อ้วนดูน่ากินมากอ่ะ เดี๋ยวไปเอาปลาหมอก่อน เอาอันนี้ปลาหมอนะคะ
ครับ
เอาตัวหนึ่งค่ะตัวเท่าไหร่คะ
หกสิบบาทนะคุณพี่
หกสิบบาท
นี่นะ
ตลาดอะไรอ่ะ
คุณปู
ชมพู
คุณปู
อ๋อตลาดคุณปู่
คุณปู
คุณปูตปูไม่ใช่คุณปู่อะค่ะโอนแล้วค่ะ
ปู
โอเคค่ะน้ำผักนี่น่ากินมากเลย น่ากินอ่ะ อันนี้ไปรวมกับนู้นได้ไหมไม่ได้ เอาเป็นว่าวันนี้พี่พา survey ตลาดคุณปูนะหรือตลาดไพบูลย์แค่นี้ละกัน พามาดูไลฟ์สไตล์ของคนปากเกร็ดตอนเย็นที่ตลาดสดเขามีอะไรขายบ้างแล้วก็คึกคักแค่ไหนนะ วันนี้พอแค่นี้ละค่ะบ๊ายบายกลับแล้ว